www.bli.com นะครับผมจะมารีวิว V bbgun นะครับ ยี่ห้อ V The Series glock17 นะครับ นี่เปิดมากล่องก็จะมี คู่มือการใช้งานให้นะครับ จะมีตัวปืนแล้วก็แมกกาซีน แก๊สไม่ได้มีแถมนะครับ แก๊สมีขาย ขวดละ 200 ครับแก๊ส เดี๋ยวจะทำการเติมแก๊สก่อน เพื่อจะทดลองให้ลูกค้าได้ดูว่าเพื่อนๆได้ดูว่าใช้งานแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับเติมแก๊สนะครับ เขย่าแก๊สก่อนนะครับ ทิ่มหัวลงมาแบบนี้กดเข้าตรงรูนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็มาใส่กระสุน กระสุนนี้มันจะมีรางใส่อยู่ครับตรงนี้ครับเนี่ย เราโรยลงมาเลยครับ หรือจะใส่ทีละนัดก็ได้ บางคนนะชอบทีละนัดก็ได้ แต่ผมไม่ชอบใส่แบบนี้เลย <laughs> ไวดีครับ วันนี้เราจะมายิงเป้าให้ดูเหมือนเดิมป๋องเบียร์นะครับ เนี่ยครับ หน้าตาก๊อค17มันจะแตกต่างกับก๊อค18ตรงที่ว่า มันตัวนี้มันจะยิงได้ทีละนัดนะครับ แต่ข้อดีข้อเสียก็ มามีไม่เหมือนกันยังยิงรัวเงี้ยแก๊สก็หมดไว ถ้ายิงทีละนัดเนี่ยก็ได้นานหน่อยครับ เพราะว่าแก๊สมันออกทีละนัดนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหมือนกันเป๊ะ ล้างคันล้างไม่ได้ครับพอปลดลงมาปุ๊บ ลูกเลื่อนวิ่งเข้าลูกกระสุนก็ดันเข้าไปในรังเพลิงนะครับ ไอ้รังอัดลมไม่ใช่รังเพลิงพูดเหมือนปืนจริงนะนี่ครับ ยังไงก็มาดูเป้าที่ผมจะยิงแล้วกันครับ ครับผมจะยิงเหมือนเดิม เบียร์ช้างอันที่1แล้วก็ ลีโอฝั่งขวา2 3 4 5 5 นัด แล้วก็จะยิงรัวให้หมดแมกกาซีนตรงตัว R แล้วกันนะครับให้ไปดูเป้าตัวนี้จะแม่นหน่อยเพราะว่า แรงปืนถีบมันก็จะน้อยกว่าตัวนั้นเพราะมันยิงออกทีละนัด เดี๋ยวใส่เบียร์ช้างก่อนเลยนะครับ จะรู้ไหมครับ เดี๋ยวโดนของ เนี่ยตูดกระป๋องเบียร์หนาไหมครับทะลุ แล้วก็ยิงตัว R ให้หมดแมกกาซีนนะครับ เนี่ยครับ ดูความเสียหายของเป้านะครับ นี่ตัว R ลูกกระสุนก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยไม่เหมือนยิงรัว ยิงรัวเขาถีบ สะบัดขึ้นลง ยิงทีละนัดนี่จะแม่นยำกว่า กระป๋องเบียร์ก็โอเค ความเสียหายก็พอสมควรนะครับ ทะลุ เราไป ใส่ชุดเวลาเล่นbbgunลืมบอกมันต้องมีชุดป้องกันนะครับไม่ใช่ว่า ไปยิงกันโดยที่ไม่มีชุดเกราะชุดอะไรพวกนี้เดี๋ยวทำให้ตาบอดหูหนวก มีแผลได้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามร้านแล้วด้วยนะครับจากร้าน www.ability.com ผมจะทิ้ง ID Line แล้วก็ เว็บไซต์ไว้ข้างล่างให้ ยังไงลูกค้าช่วยกดติดตามแล้วก็มันจะมีสินค้าใหม่อะไรพวกนี้ลูกค้าก็จะได้รับรู้ก่อนเพื่อนนะครับสวัสดีครับ